เกิดมาจนนะดีแล้วมันจังสิมีใจฮึดสู้เออสวัสดีครับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ อี พี สองนะครับเป็นหยังผมจังว่าเกิดมาจนมันจังดีเพราะว่าเกิดมาจนแบบบ่มีหยังชีวิตมันจังได้ ต่อสู้แล้วก็ได้ฟันฝ่าอุปสรรคที่เฮา คิดว่ามันหนักหนาแต่เฮาก็เอามันผ่านมาได้สิ่งนี้มากกว่าที่เฮ็ดให้คุณมีพลังงานแบบ สุดยอดเลยนะครับเมื่อคุณผ่านด่านที่มันลำบากที่สุดที่มันเป็นอุปสรรคคุณก็สิเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองในโตคุณเองคุณจะรับรู้ด้วยการที่คุณไปเจอประสบการณ์เองนะครับบ่ต้องมาคิดว่าโอ๊ย แล้วแล้วโทษเจ้าของว่าชีวิตเฮาเกิดมาจนบ่มีนั่นบ่มีนี่บ่เป็นหยังครับเรื่องนั้นเฮามาสร้างเอาใหม่ถึงสิล้มเหลวแน่ก็อย่ามันแต่เฮาก็ยังยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อสิให้เฮาน่ะพัฒนาไปหน้าบ่มีถอยอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับผมเป็นผู้หนึ่งที่เกิดมาในครอบครัวที่แทบสิแบบว่าบ่มีกินเออบ่มีกินคือกินบ่อิ่มนะเด็กๆตอนเด็กๆก็กินมาม่าประมาณนี้ครับกินมาม่าให้เฮาพอประทังชีวิตอยู่ได้ไปมื้อๆนั่นเองครับแต่ว่าอันเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่มาทีหลังนั่นเองครับให้เฮาน่ะโฟกัสไปที่ว่าการบ่มีหยังเลยเฮาสามารถคุณสามารถที่สร้างมันขึ้นมาได้ใน ชีวิตนี้คือการสร้างมันขึ้นมาใหม่อนาคตเรื่องของมันถ้าคุณอยากรู้อนาคตคุณต้องสร้างมันมื้อนี้สร้างมื้อนี้ขึ้นมาให้มันเป็นสิ่งที่คุณตึงตาและก็จดจำว่าประสบการณ์ชีวิตนี้ฉันก็สร้างมันขึ้นมาได้สำหรับตัวผมเองก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่อายุสิบสามนะครับสิบสามชีวิตก็ผ่านอุปสรรคที่ล้มเหลวแหลกเหลวเหลวไหลผ่านด่านนั้นมาได้จนตอนนี้อายุสี่สิบห้าปีก็ถามว่าชีวิตดีขึ้นบ่ชีวิตมันดีขึ้นซุมื้ออยู่แล้วเพราะว่าผมก็สร้างอนาคตให้ตัวเองหลังจากที่ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือการสร้างโลกใหม่ผมจึงบอกว่ามันบ่จำเป็นสำหรับว่าเฮาต้องไปโทษว่าโตเฮาจนเมื่อเฮาโทษว่าโตเฮาจนแล้วแล้วไงล่ะครับมันเป็นความคิดที่ขาดแคลนผมอยากให้คุณโฟกัสในเรื่องของว่าเฮาสิเฮ็ดหยังให้สังคมนี้ได้เฮาสิเกิดมาเพื่อหยังเฮาอยู่เพื่ออีหยังมากกว่านะครับดีกว่าสิโฟกัสว่ามาท้อแท้ท้อถอยหมดหวังกับเรื่องเอ่อที่เฮาขาดแคลนคือเฮาบ่คิดถึงเรื่องที่เฮามีอยู่เฮาเกิดมาเฮามีมือมีแขนมีขา อ่ามีตามีหูมีจมูกมีความรู้สึกอ่ามีลมหายใจที่มีมากพอกว่าหลายๆคนที่อยู่ในโลกนี้อีกตั้งมากมายแล้วก็ในยุคนี้ยิ่งเนรมิตหยังก็ได้สิ่งนั้นอยากกินหยังคลิกอยากได้หยังโทรอยากได้หนังคลิกมันยิ่งกว่าเนรมิตได้ล่ะครับชีวิตนี้แล้วเฮายังสิหรือว่าคุณยังสิมาท้อแท้ท้อถอยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่าไปยอมแพ้ชีวิตชีวิตมันต้องเจออุปสรรคมันถึงสิแข็งแกร่งคือว่าวว่าวเวลาเฮาแล่นต้านลมมันก็สิอยู่อยู่แบบขึ้นสูงไปเรื่อยแม่นบ่ถ้าชีวิตบ่มีการแรงต้านหยังเลยชีวิตมันสิมี รสชาติได้จั่งใดครับ นั่นล่ะคือความแข็งแกร่งของการใช้ชีวิต ฉะนั้นแล้วเจ้าต้องขอบคุณว่าขอบคุณที่ฉันเกิดมาบ่มีหยังเลยในชีวิตนี่ ขอบคุณชีวิตที่มันเปลี่ยนไป เมื่อเฮาอยากสร้างมันขึ้นมา อยากสร้างอนาคตเฮาก็ต้องมองเห็นภาพและก็รู้จักตัวเองดีว่า คุณต้องการอีหยัง คุณเกิดมาเพื่อสิ่งใด สิเกิดมาแบบมีลมหายใจอยู่แบบบ่มีคนจดจำ หรือสิเกิดมาแบบอยู่ไปมือๆหรือสิเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้มันน่าอยู่ช่วยเหลือรู้หยังกะแบ่งปันให้สังคมที่เฮาอยู่เพื่อสร้างคุณค่าให้กับประเทศชาติให้โลกก่อนสิจากโลกนี้ไป และก็ขอฝากเป็น อี พี สองนะครับสำหรับ YouTube Channel ของครูมิกกี้ Export เอ่อ Expert Body นั่นเองครับครูมิกกี้ Expert Body ครับเว้าง่ายๆจำง่ายๆในช่อง YouTube จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม <laughs> เพราะว่าผมกสิมาสร้างโลกของผมบน YouTube นี่ลาก็ได้แรงใจแรงเชียร์จากเพื่อนๆเฮาสำหรับคนที่ต้องการสิเปลี่ยนตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ body ในเรื่องของสุขภาพนะครับคุณต้องเริ่มต้นเฮ็ดตั้งแต่มื้อนี้บ่ต้องไปสนใจเปลี่ยนที่วิธีคิดเปลี่ยน วิธีการ เขียนเป้าหมายแล้วก็ลงรายละเอียด detail ว่ามื้อนี้แหละ ฉันสิเริ่มต้นเป็นคนใหม่แล้วในโลกนี้ตื่นเช้าขึ้นมาคือโลกใบใหม่ที่เฮาสร้างโอเคบ่สำหรับผมมื้อนี้ครูมิกกี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนครับแล้วพ้อกันที่ความสำเร็จของคุณในการลดน้ำหนักในการสุขภาพแข็งแรงในการห่างไกล โรงพยาบาลห่างไกลหมอห่างไกลยาที่บ่ต้องพึ่งพายาจนเกินไปด้วยตัวเองออร์แกนิกล้วนๆครับสำหรับผมมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ